งานของระบบประตูนะครับผมก็จะมีสวิตช์ที่ผู้ขับ นะครับผม ดังภาพนะครับ กดสวิตช์ที่ผู้ขับหนึ่งครั้งครับ ประตูก็จะทำการเปิด นะครับผม กดสวิตช์ที่ผู้ขับอีกหนึ่งครั้งครับ ประตูทำการปิดครับ เราจะดูดเข้ามานะครับผม ดึงมือเปิดครับ นะครับผม ประตูเลื่อนครับ ดึงมือเปิดอีกครั้งครับ เรามาดูเรื่องระบบเซ็นเซอร์นะครับ ประตูถอยกลับครับทันที นะครับผม ดูคำสั่งมือเปิดอีกครั้งครับ ในการสั่งปิดนะครับ ประตูสมมุติดังภาพนะครับ จังหวะสุดท้ายนะครับ ก็จะดูดเข้าไปนะครับผมก็สำเร็จลุล่วงนะครับ และสมบูรณ์แบบนะครับ ใน โฟล์คสวาเกน นะครับผมขอบพระคุณครับ